สวัสดี สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ Story FPS Gamer นะผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ SA หรือว่าเซิร์ฟไซเวียตนะครับผม แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม VIP 3 นะครับผม ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ตัวละครไม่มีนะครับผม ช่องอาวุธเปิด 3 ช่องนะครับผม เหรียญชุบมี 30 เหรียญนะครับผม เครื่องประดับมีกระเป๋าตุ๊กตาซอมบี้อันเดียวนะครับ วงล้อเมจิกโบยังไม่ได้หมุนนะครับผม วงล้อใหม่ก็ยังไม่ได้หมุนนะครับ แรงระดับบอร์ดไอนะครับผม แรงไมคราฟเวล22 แมคกันสร้างเลเวล21 สำรวจเวล5นะครับ ส่วนปืนก็มีตามนี้นะผม ก็มีปืนแฟลตไนท์เวล5นะครับผม ส่วนปืนอื่นๆก็ดูเองนะครับ ครับผม ID นี้ก็มีปืนเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครสนใจยังไงก็อย่าลืมนะผม แอดไลน์มาคุยกันนะผม ID ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สับกราบสวัสดีด้วยนะครับผม